ตียังไงก็ได้ขอบวก10มาหน่อย
Easy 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 ต้องบวก10เลยเหรอบวก8ก็ใช้ได้แล้วมั้ง
ไม่ได้ เสียของบวก8อ่ะ
เนี่ยพอบวก7แล้วมันก็ให้เบรกเห็นเปล่า
เห็น แต่นั่นไม่ใช่อุปสรรคไหม
เมื่อกี้ไม้เพิ่งได้ยินเสียงเฟลไปทีนึงอะ
อือฮึ
หาเพลงทำใจแป๊บนึง
ทำใจอะไร มันไม่ติดใน3อันแรกหรอกเชื่อ
จะทำได้ไหม ทำได้อะเปล่า เก็บไว้ก่อนได้ไหม
มันไม่ใช่บวก10มันไม่สวยมันถือไม่ได้
มันต้องเก็บไว้ก่อนไหมอะไม่ยังไม่กล้ากดอะ
มันถือไม่ได้มันไม่บวก10มันถือไม่ได้
ไม่เก็บแล้วก็แบบลองตีบวกอันอื่นก่อน
บวกไปเลยถ้า
แล้วถ้า
ไม่ถ้าเสร็จถ้าเกิดติดจะได้เสร็จเลย โอ้ไม่จัง จิตใจน้องมันอ้าวแม่งติดนะ เฮ้ย
ตื้อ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 
เฮ้ย เฮ้ยบวก10มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยถามหน่อยดิ
กู้ อาฮะ
เฮ้ย
โอ้ easy
อ้าว
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
อ้าว
ทำไมเหรอ ที่เราเตรียมสติลเลตโต้ไว้มากมายเพื่ออะไรเหรอ
คือ เรามี
Easy.